กลับมาเลยข้าวนะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์รวมพัฒนาศูนย์นวัตกรรมเกษตรประมงและอาหารเพื่อสังคมทุ่งไส้ชัยอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโดยการพัฒนานวัตกรรมผลผลิตทางการเกษตรการปศุสัตว์เป็นแหล่งเรียนรู้ทางอาหารผ่านนวัตกรรมเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจที่เขียวหรือ บี ซี จี เพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเกิดความมั่นคงยั่งยืนในอนาคตครับ
ค่ะ
โดยที่ศูนย์นวัตกรรมเกษตรประมงและอาหารเพื่อสังคมทุ่งไส้ชัยอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อแรแต่ว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพงเทพสุธีระวุฒิรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ฝ่ายบริหารและยุทธศาสตร์นะครับในฐานะประธานกรรมการบริหารศูนย์นวัตกรรมเกษตรประมงและอาหารเพื่อสังคมกับคณะทำงานการพัฒนาศูนย์โดยรองศาสตราจารย์ดรโอภาสพิมพาผู้จัดการศูนย์
ค่ะ
รวมกันจัดประชุมขยายพ้นผู้มีส่วนร่วมในชุมชน
อืม
เพื่อรวมกันสู้การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนสอดคล้องกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยนำโมเดล บี ซี จี มาเป็นตัวขับเคลื่อนตามนโยบายรัฐบาลเพื่อพัฒนาสืบสานรักษาต่อยอดให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ทางอาหารประกอบด้วยการเกษตรชีวภาพการปศุสัตว์การเพาะเลี้ยงสัตว์ทะเลโดยเชื่อมโยงสู่วิสาหกิจชุมชนไชยาเป็นต้นแบบนวัตกรรมของประเทศไทยให้เป็นที่ยอมรับรับสากลเพื่อประเทศไทยในอนาคตเป็นครัวโลกนะครับครัวของโลกในอนาคตนั่นเองฟังเสียงกันเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
สงขลานครินทร์เนี่ยเราได้รับความกรุณาจากรัฐบาลนะครับให้ พยายามทำโครงการที่เรียกว่าเป็นโครงการนำร่อง ในเรื่องของรูปแบบ บี ซี จี นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในในรูปแบบ บี ซี จี เนี่ยนะครับเรามองถึงเรื่องความมั่นคงทางอาหาร ความมั่นความมั่นคงทางมนุษย์ ความมั่นคงทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และขณะเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งที่จะช่วยยกระดับเศรษฐกิจในพื้นที่ นะครับ บี ซี จี จะต้องทำให้เศรษฐกิจทั้งฐานบนและฐานล่างเนี่ยนะครับสมดุล ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เรามาใช้พื้นที่ที่ทุ่งสายชัยเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่อยู่ท่ามกลางชุมชนเนี่ยนะครับ เราก็ต้องบูรณาการความร่วมมือจากชุมชนทุกภาคส่วนเข้ามา
อ่าทีนี้เรื่องราวของการนำองค์ความรู้เพื่อพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมที่ได้รับจากการดำเนินการในพื้นที่ของตุงไส้ชัยอำเภอไชยานี่นะคะ ต้องบอกว่าสามารถที่จะต่อยอดท่านความเข้มแข็งความเป็นอยู่ของประชาชน ให้พัฒนาด้านการเกษตรที่สมบูรณ์ โดยการใช้ระบบการผลิตสมัยใหม่ค่ะที่ว่ามีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า รักษาความมั่นคงของวัตถุดิบ และความสมดุลของสิ่งแวดล้อม ให้กลายไปเป็นสิ่งที่ได้รับการยอมรับของประชาชน ไปฟังเสียงของคุณสามารถสักแก้วค่ะคนนี้ก็เป็นคนที่ผลักดัน วิสาหกิจชุมชน ผู้อนุรักษ์พันธุ์ข้าวหอมไชยากันค่ะ
ก็จะทำเป็นศูนย์กลางของวิสาหกิจชุมชนในอำเภอไชยา ซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกวิสาหกิจ ไม่ว่ามอเนี่ยท่านจะช่วยในส่วนของการทำ จี ไอ ครับ ซึ่งเมื่อเมื่อทุกชุมชนเนี่ยสามารถผ่าน จี ไอ เนี่ยเราก็ขอใช้ทางมอได้เลย เราไม่จำเป็นต้องไปขอด้วยตัวเอง ซึ่งจะทำให้การขอ จี ไอ ในส่วนของภาคธุรกิจ ซึ่งเป็นกลุ่มชาวบ้านเนี่ยซึ่งไม่มีความรู้ความสามารถในการใช้ เทคโนโลยีเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้ ส่วนนี้ก็จะเป็นสะพานเชื่อมทำให้การทำงานของวิสาหกิจเนี่ยเกิดประโยชน์ในส่วนของชุมชน แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับ ประเทศในการพัฒนาในส่วนที่จะทำให้ลูกหลานในอนาคตเนี่ยสามารถต่อยอดผลิตภัณฑ์ของของชุมชนได้ครับเป็นอาชีพซึ่งมีความยั่งยืน
อืมนี่ก็เป็นเรื่องราวที่มีการผลักดันกันนะคะสำหรับ
ครับ
บี ซี จี Model ค่ะเป็นเรื่องราวที่ว่าเป็นวาระแห่งชาติเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับ